สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ อาจารย์สมชายมหาการุณ พาทุกท่าน เข้าวัดณสถานที่แห่งนี้เป็นวัดใหม่ วัดใหม่ยายแป้น เขตบางกอกน้อย แขวงบางขุนนนท์ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ มีความเป็นมาก็ นานยาวนานมีประวัติ หลากหลาย ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา สักการะบูชา ระลึกรู้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ ก็ขอให้ อานิสงส์วันนี้ตกถึงญาติธรรมของอาจารย์ทุกๆคน ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ให้มีชีวิตที่เกิดสันติ